ค่ะเรามาจำคำศัพท์กันนะคะคำศัพท์ใหม่ วิธีจำตามอย่างนี้เลยนะคะตามปีกา ตอนแรกก็คือ 見ます見ます คือดู 読みます อ่าน 飲みます ดื่ม เนาะ เนี่ยมันลงท้ายด้วย 見ます ดูมอง 読みます อ่าน 飲みます ดื่ม ต่อไปที่มันลงท้ายด้วย きます นะคะ きます แปลว่ามา きます มา ไปเพิ่มอิ 行きます行きます ไป ฟัง 聞きます聞きます ฟัง เขียน 書きます書きます書きます เขียนนะคะเห็นไหมคะง่าย きます เพิ่ม 行きます きสองตัว 聞きます書きます เนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็อันนี้ลงตามด้วยอิ 会います会います แปลว่าพบแปลว่าเจอ 買います ซื้อ 買います ซื้อนะคะ ต่อไปนี้จะไม่เหมือนกันเราต้องจำแยก 食べます กิน します ทำเล่น จัดแปลได้หลายอย่าง แล้วก็ 撮ります ถ่าย ถ่าย 写真を撮ります ถ่ายรูปภาพไปนะคะ ก็ให้จำประมาณนี้แล้วกันขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ 見てくれてありがとう ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ